อุปนายกสมาคม ATTA ดรสุมาลี ว่องเจริญ ท่านคณะกรรมการสมาคม และสมาชิก ได้ทราบว่าวันนี้ตั้งใจจะมา ดูมาตรการเรื่องชาของเรา แล้วอันที่สองก็คือมาอัปเดต สิ่งใหม่ๆที่สวนนงนุชนะครับ หลายท่านบอกว่าอยากจะดูสวนลอยเย็นคือคุณเพ็ญเดี๋ยว ก่อนอื่นขอแนะนำนะครับ แนะนำท่านผู้บริหารระดับสูงคนทำมาตั้งแต่ต้น และภาพทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยความตั้งใจและก็คุณโต้งก็สนับสนุนนะครับ ท่านประธานอยู่ทั้งผู้ที่มาศึกษาดูงาน แล้วก็เป็นศูนย์อนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นของอนุรักษ์ของไทยๆเป็นหลักนะครับทุกอย่างเลยนะครับ นะครับดูเรื่องของ การพัฒนาด้านสินค้าด้านตลาดนะครับและถัดไปคุณต้อนรับคณะสมาคม ATTA นะครับดีใจวันนี้พวกเราก็อยากจะนำชม งาน โดยใช้คอนเซ็ปต์ว่าอีกนิดหนึ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งตั้งแต่ที่
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวนนงนุชพัทยาหนึ่งในสิบสวน
ดับสามศูนย์ศูนย์สาม ลำดับต้นต้นเลขที่สามเลย ลูกลูกนี้บอก
มา
ข่าวเก้าเก้าอ่ะตอนเย็นอ่ะ ข่าวเก้าเก้าข่าวตอนเย็นที่สองตัว
ตอนนี้ผมไปแต่ป่า
ก็มันมีต้นไม้แบบ
ต้องรื้อสวนกล้วยออกเพราะว่าไอ้บ้าน ตรงใต้คาน
นี่ไม่
สวัสดีครับ นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรสำหรับ ตัวนี้นะครับจะใช้ดินนะครับกับทรายนะครับมาผสมกันนะครับ หลังจากปั้นเสร็จแล้วเจาะรูเสร็จแล้วนะครับต้องผึ่งไว้ให้แห้งนะครับประมาณสามวัน ถ้าใหญ่มากนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักหกสิบบาท เป็น ครับ ร้อยครับ เราจะ ไปรับเอง ห้าสิบแปดร้อยแต่ว่าค่าน้ำมันด้วยครับ
ถ้าจะดูนะครับตัวแรกเป็นเตา หินกบนะครับหรือเตาแบบดั้งเดิมแบบที่ปั้นตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีเตาหลายๆตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้ดู
เดือนแล้วอันนี้เศษอาหารเรามาทิ้งในนี้ใช่ไหมคะพอมาในนี้เสร็จแล้วมันก็ไปเป็นแก๊สแล้วแล้วเสร็จแล้ว
และสิ่งตัวต่อไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้นะครับ
แล้วมันจะนิ่มลองไปล้างดูนะคะ
ตัวนี้นะครับก็เป็นไว้สำหรับเช็ดโต๊ะหรือว่าเอาเป็นการทำพวก
สบู่ค่ะ ดูเลยค่ะเนี่ยล้างมือเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ก็เป็นสบู่
ลองล้างมือดูได้เลย
นะครับ งานไปนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเกี่ยวกับที่เป็นโรคผิวหนังตามตัวเป็นผื่นนะครับถ้าเอาตัวนี้ไปกับครีมอาบน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นตัวของเราด้วย
คนหาย
ใช่เชื้อราใช่ครับลดกลิ่นเท้านะครับ
แบงค์แบงค์ผันแบงค์ผัน
อ๋อแว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางด้านไหนดีเอาด้านนี้
กดไลค์หน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ
หนึ่งสองสาม
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ๋อเหรอ leader leader
เหมือนกันเลย เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่า
ได้แล้วซื้อหรือยัง
ตอนแรก เขาจะซื้อสบู่อ่ะเออยังไม่ได้สบู่อ่ะดีสบู่ก็จะเตรียม
ล้างแล้วเหรอ
นุ่มไหมนุ่มไปล้างมือแล้ว